เราจะมาแกะของขวัญกันนะคะเดี๋ยวมาดูกันสิ มันมีอะไร
อะไร ได้อะไรอะ
แทนแทนแทน
อะไรคืออะไร
มันคืออะไร
sniper เหรอ
คืออะไร
ไม่รู้ว่ามันคือ sniper หรือไม่ใช่มันเป็นอะไรอ่ะ
ยังไม่รู้เลยค่ะ ต้องลุ้นละ
โอ้
โอ้
เอดีทีเอดีที
ไปอาลาด
ก่อนอะไรขอแกะอีก
แกะได้ไหมคะ
เคยแกะนี้
เอ้ยดินอย่าทิ้งอย่างนั้นดิลูกดินไม่เอา
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเก็บทิ้งขยะนะครับ
บ่มีทานอย่างเนื้อเลยแหม่
ไม่ทิ้งขยะ
มันเบาจังอะ
แกะได้ไหมคะ
ทำไมอันนี้มันมันมัน
โอ้ยมันสิพ่อบอกหมูกระทะ
มันหนักอ่ะ
ขนมใช่ไหม
ครับ
ครับด้วยลูกพูดครับด้วย บอกบุมที่
ของจะเบาไหม
ขอบคุณค่ะ
เขาไม่หนักจังอะ
อันนี้มันหนักลองแกะดูสิ แกะได้ไหมคะ
เดี๋ยว
ไม่ไหว
เดี๋ยวดูแกะให้น้อง
ไม่ไหว อ่ะให้พี่ดินช่วยแกะ ยังไง
อ๋อ
มันคืออะไร
ไม่
ของไอเดียได้อะไร
ไม่ใช่
มีหอดคนไหนสิบห้าบาทเนาะขนม
เฮ้ยพิซซ่า พิซซ่า
เอ้ยโออิชิ
โอ้ยถือใจเลยเนาะ
โอ้ยโอชิ
อ้า
เยลลี่
ของโปรดหนู
วเหรอ
เฮ้ยดินไอเดียอยากกินนะไอดิน
เดียอยากกินอะไร
อืม
กินโออิชิมาตั้งหลายวันแล้วนะ
โอ้ตั้งหลายวันแล้ว
หนูชอบของโปรดหนู
หนูเว้นกี่วันแล้วคะ
มีน้ำแข็งอยู่ค่ะ เดี๋ยวกินด้วยกันก็ได้
หนูเว้นกี่วันแล้วลูก ครบสามวันแล้วเหรอที่เว้นมา
ใช่
โอ้ขนมเยอะเลย
ขนม
เออนะบุมเอาขนมมาแจกกัน
เนี่ย ไอดิน อันนี้ไม่ใช่ของชอบหนูเหรอ
ว้าว
อันนี้ของชอบใคร
โอ้โห
เรียวเหรอ
ไม่มีโออิชิ
ขนมไม่มีโออิชิเลย นั่นไงในกล่องนั้นเอาเยลลี่ก็ได้กินด้วยกันค่ะ
กินด้วยกันกินด้วยกันก็ได้แบ่งกัน
อยากกินโออิชิ
โอเค
แบ่งกัน.